มาสนามที่หนึ่งปอพีณภัทรในชุดสีส้มฮะ พบกับช้างหินนะในชุดสีเขียว มาที่เจ้าแป๊ะนะ โยกมาลูกนี้แรงมา
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร เอาอะไร โธ่
มา ช้างหิน เปิดมาตีนะแล้ว กล้องกล้อง โดนตัดไปได้ แทงมาจังหวะนี้แล้วเคียวมาเพชร เพชรหลังๆเริ่มมั่วตัวแล้ว มาที่ช้างหิน หมายเลขหก มาที่ พี่แป๊ะ มาขวา เปิดอะไรวะกูผิดอะไรเนี่ย มาหมายเลขห้า เกมมองแล้ว มาด้านซ้ายโยกมาจังหวะนี้แล้วแรงนะออกหลังไปเอง อ่าเดี๋ยวเรามา <laughs> มาฟังเด็กที่งอนนะอ่ะ
ครับบอลมาทางซ้ายครับ ตั้งมาที่เซนเตอร์ครับรัชกร ยกไปทางขวาพี่นุ้ยเก็บไม่ได้ครับแม่ ว่า บอลผู้สาตัวโยนยาวๆอ่ะชิงเล่นก่อนได้ครับแม่ ได้ทุ่มครับช้างหินทางขวา ตั้งใหม่ครับ ผมมอง หาบอลแทงมาตรงกลางครับเก็บได้ครับ บอลมาช้างหินเข้าขวายิงแม่ไม่ตรงกรอบครับ อ่าตั้งเตะผู้สาตัวครับจินดา ไอ้ทางซ้ายครับ ตั้งใหม่ที่เซนเตอร์ครับจินภัทรออกมาทางซ้าย อ่ะ ยกข้ามฝั่งไปทางขวาพี่กัสเอาบอลลงได้ครับ มาตรงกลางวนมาตั้งใหม่เซนเตอร์โดนบีบแล้วแม่ แก้ออกมาได้ครับแม่ดูครับแก่ดีครับวันนี้ฟาว การครับเร็วครับมาทางซ้าย ตั้งใหม่ตรงกลางแม่ไม่ตรงครับ บอลของยังหินในจังหวะสองตั้งใหม่เซนเตอร์ครับตรงกลางครับ วนมาทางซ้าย ได้หลอกไก่ไก่แม่ลูกใส่สายอยู่ไม่พลาดครับตรงนี้ ออกทางขวาเล่นสั้นๆครับ โยนยาวครับ ตั้งใหม่ฮะ ออกมาทางซ้าย จันแบงค์ฮะ มองเรียกเพื่อนแล้วครับ ไอ้ขนาดเส้นมาพี่นุ้ยโดนลุมอยู่แต่มาแกะออกมาได้ครับนุ้ยขวางมาขวาพี่กัส แทงเข้ากลางฝากหนึ่งสองพี่กัสเล่นรู้ครับรู้เลยเอ้าเป็นลื่นกว่านี้แทงมาดักไม่ได้ยังหิน ทางหินโดนบีบแล้วดักโดนบีบแล้วแก้ไปเซนเตอร์สวยฮะตรงนี้ บอลโดนบีบอ้าวแต่ไปจ่ายติดอ่ะครับชนะโยนยิงโอ้โหแม่จ่ายลูกนี้เหมือนบอลติดขานิดนึงนะยิงยากฮะ หาบอลสวนมาครับทางซ้ายช้างหิน แทงขนาดเส้นมาอ่ะครับข้างในมีสองสองปาดเข้าไปไม่ถึงครับโอ้โห แม่ปาดไปก้อยมาลูกนี้ บอลชาร์จไม่ถึงครับ
เกม
บอลออกหลังได้ตั้งแต่ผู้ตู
เกม เกมเสียงใครวะ คาริดา
ครับทางซ้ายฮะ ตั้งใหม่ที่พี่นุ้ยครับ มา โอ้โห ได้เลยยังมีความหวัง ไม่ยังทำทีมได้แต่ว่ามี อย่างที่ผมเคยบอกไป ครับ ทางขวาจากการโยกมาตั้งใหม่ที่เซนเตอร์ครับ
สั่งดิ ไปซื้อเลย
ออกมาทางซ้ายแบงค์
ต้องไปซื้อเอง
แบงค์หลอกไกลๆลูกนี้แม่ติดบล็อกอะ ตั้งใหม่ครับ หลังหินออกมาทางขวา ครับค่อยๆลำเลียงบอลมา ออกมาโดนบีบตรงกลางตรงกลางตัดออกมาได้ครับขวากลางมาสวยวันนี้ออกขวามาขวาลูกนี้แม่ไม่ตรงครับ ขวาตัวเองนะลูกนี้ ยังจะฝาได้พ้นบล็อกครับแต่ว่าฝาไม่ตรงครับ เตะมาประตูออกมาทางซ้าย ครับเซนเตอร์ ทางซ้ายวีรพัฒน์คุมเกมทางซ้ายค่อนข้างเยอะครับขวางมาทางขวา จันกัดครับ เลี้ยงขึ้นไปให้มาที่กล้อง ที่หิน เอาแล้วโดนบีบแล้วอ้าวแล้วถึงบอลก่อนด้วยนะหินแม่แต่ดูแล้วรอจังหวะแล้ววิ่งยิงนะออกมาทางซ้ายส่งมาที่ เอิร์ธ ออกมาทางซ้ายครับ
คอลิสอะพี่
กล้องเดินมาที่แบงค์ให้มาตรงกลางพี่โอดึงอยู่ดึงมาที่กัดชิงหนึ่งสองเอาแม่ไม่รู้เลยนะ ยิงอยู่โทษพวกเราเลยโอ้ยยิงโทษ ครับ
ฮะ
มา
อ๋อ
หินหาบอลมาไม่ดูครับ พี่นุ้ยครับขวางก็ได้อยู่ตั้งใหม่ครับ ออกมา ซ้าย บังอยู่ครับแม่โดนบีบแล้วฟาว ยิง จะเล่นเร็วเนี่ยขวางอยู่ครับกัด สัญญาณนะสัญญาณนะ ครับตั้งใหม่ที่เซนเตอร์ครับโอ้ทั้งสองทีมครับไม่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 เน้นบอลยาวเน้นต่อบอลสั้นๆครับอ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไงครับแม่ โดนลุมอยู่ครับสามแล้วพาบอลมาได้อยู่ครับโดนลุมสามยังยังพาบอลออกมาได้ครับ ตั้งใหม่ครับ ยังไม่ไม่ใช่รถน้ำมาเลยเนี่ย แข่งมาหน้าเก็บบอลได้ครับกองหน้าของช้างหินออกมาทางซ้ายแม่น้ำหนักขาดแล้วครับแบงค์แต่เข้ากลางมากล้องยิงได้หรือเปล่าครับกล้องแม่ดูเซนเตอร์นิ่งจริงฮะช้างหินบอลสวนมาแล้วขึ้นมาทางซ้าย โอ้ต่อบอลดีจริงนะช้างหิน ออกมาทางขวาเปลี่ยนซ้ายขวาซ้ายขวาเลยครับแต่พลิกขวาหามาติดพี่กัสตัดไปที่พี่นุ้ยครับทางซ้าย พี่นุ้ย ใส่เข้ากลางมาครับ ซ้ายครับพี่แบงค์ตั้งวัดใหม่ที่พี่นุ้ยครับ อยู่ที่แดนนุ้ยครับ ขวางไปทางขวาพี่กัส ครับพี่กัส มองแล้วจ่ายเข้ากลางมาให้พี่นุ้ยครับ นุ้ยดึงช้าครับยังไงครับ ให้มาทางซ้ายพี่แบงค์ให้ขนาดเส้นมา พี่โอครับคืนมาที่แบงค์ครับตั้งใหม่เลยครับโอ้เจาะไม่เข้าครับแน่นจริงครับเกมรับของช้างหิน ออกมาทางขวาพี่กัสครับ อ่าให้ติดแล้วครับบอลสวนบอลสวน มาแล้ว เอามาขึ้นมาแต่ลงมาเร็วครับธีรพัฒน์แล้วตอนนี้เกี่ยวไม่ฟาว ออกมาทางซ้ายช้างหินแต่เอากลางมาสั้นแล้วครับ มาแล้วครับต้องเอามาพีรพัฒน์ตบเข้าซ้ายแม่โดนดักไม่ได้ครับเซนเตอร์ดีจริงครับช้างหินหาขึ้นมาทางขวา โยกขึ้นมาขวาที่แบงค์โอ้โหรูปร่างเล็กกว่าเยอะโดนลุมแล้วครับ กองพาบอลมาได้ครับแต่โดนจิ้มแม่ยังเข้าทางให้เพชรปล่อยมาถึงผู้สาประตูพีรพัฒน์ ออกมาทางซ้ายบอลสั้นครับไม่มีบอลโยนยาวเข้าหาเลยครับแต่เน้นต่อบอลหากล้องครับ ถ่ายบอลไปเรื่อยครับ มาแล้วออกมาทางซ้ายแบงค์ แบงค์สายยิงลูกนี้เสาสองแม่ไม่ถึงพี่นุ้ยฮะเอากล้องเก็บได้ตรงกลางจังหวะแถวสองแล้วแม่ ไม่ฟาวครับไปเข้าเดี่ยวของช้างหินบอลสวน วนออกมาสวนทางซ้ายทางซ้ายช้างหินปาดเข้ามาย้อนไหนเพชรยังอ่านไม่ได้ครับเกี่ยวมาพี่นุ้ยเก็บได้ครับมาแล้ว บอลยาวๆบ้างครับแหมโดนเข้าเหลี่ยมดูเซนเตอร์ยืนดีจริงนะช้างหิน โอ้วนดูครับเนียนกิ๊บครับ โอ้ ตั้งใหม่ครับเซนเตอร์ ให้มาดักได้ครับลูกนี้แอนนัทโยกเข้าขวาแหมอ่ะแล้วปาดเข้ามา โอ้เบาไปครับติดผู้สาประตู บอลยาวๆมาเก็บได้สามสองวันนี้ให้ขนาดเส้นไปได้ยิงลูกนี้ครับยังไงครับเนี่ยบอลผ่านเอาสองออกไป หัว อันจะตัว ครับถอดที่กลางออกครับแม่เปลี่ยนพี่โอลงมาฮะ ตักน้ำ หนุ่ยวนออกมาครับครับโยตรงกลาง ออกมาทางขวาพี่ดินสอนพี่นิดอ่าครับโอโอฮะ อ้าวแล้วแม่จ่ายนี่โดนตัดครับพีเอสตัวหนึ่งหนึ่งแม่เกี่ยวมาได้ก่อนครับ ยังถึงแล้วบอลเป็นบอลทุ่มของช้างหินครับอ่า เริ่มได้น้ำได้เนื้อนะช้างหินทางขวา เส้นฝั่งขวาโยกหนึ่งสองฝั่งเข้ากลางยิงอยู่ว่าบังอยู่ฮะคืนไปติดบล็อกครับได้ทุ่ม อ่าแล้วจังหวะนี้จะป้องแม่ยาวไปครับ บอลยังไม่เข้าเชื่อมเท้าไหนแล้ววันนี้สวนมาพี่โอ ดูนิ่งยิงฮะโอ้ ครับ อ่าเป็นฟรีคิกของช้างหินครับริมเส้นริมเส้นฝั่งซ้ายฮะ มีตรงกลางสองคนครับผู้สินให้สัญญาแล้ว ปั่นโค้งๆครับ บอล แรงนะข้ามคานออกหลังเลย สูสีครับแม่ช้างหิน ได้น้ำได้เนื้อกว่านิดๆนะจังหวะทำเกมลุกขึ้นมามาแล้วตั้งมาใหม่ขวามาทางซ้าย แบ็ค ใหม่ครับ โยเล่นสั้นๆนะคืนมาที่แบ็ค ยิงจ่อไม่เข้าเลยนะนินพัฒน์จังหวะทำเกมลุกไปโยนยาวที่สองสองแม่ เก็บไม่ได้ฮะ บอลยาวเก็บไม่ได้ครับ นะ เล่นสั้นๆนะพี่เบิร์ดโอ้ช้างช้างหินเคาะบอลดีจริงนะเน้นต่อบอลแต่วันนี้เอ้าจ่ายมาข้างหน้าเก็บบอลได้ด้วยฮะ ตอนนี้ทางขวาทางขวาได้จ่ายเข้ากลางฝากเข้ากลางมาโดนลุมอยู่ ยิงลูกนี้ยังไงครับมีผู้เล่นเจ็บครับอ่าดูผู้เล่นก่อนนะ มือไปโดนหน้าไม่ตั้งใจครับ เดี๋ยวดูนะครับ เริ่มกันใหม่ครับช้างหิน ตั้งมาแบ็คซ้ายทางซ้ายครับ ขวามาที่เซนเตอร์แกะมาทางขวา ปาบอลขึ้นมา คนดูสองปาดมาได้ครับโอ้โหถึงเป็นหลังปาดมายิงแล้วยังไงครับผู้ช้างไม่ดีครับแม่โดนเหลี่ยมบอลแม่ออกหลังได้อย่างน่าเหลือเชื่อครับตรงนี้ จังหวะพาขึ้นมาริมเส้นทางขวาสวยเลยฮะช้างหิน นี้ ได้ประตูขึ้นนำครับ มาแล้วเริ่ม เตือนสัญญาณเตือนเรื่อยๆนะช้างหิน พีรพัฒน์ขึ้นมาทางขวาขวามาทางซ้ายแบงค์ครับตั้งใหม่ครับดูครับเจาะไม่เข้าอีกครับ เป็นบอลนะครับ ขึ้นมาใหม่ที่เซนเตอร์ครับสุปกรณ์ ทางซ้าย แบงค์ครับ ให้ไม่ได้ครับดูครับจ่ายเข้ากลางไม่ได้ครับต้องขวางไปมาไปมาหาช่องนะพีรพัฒน์ จ่ายเข้ามาตรงกลาง กองวนอยู่โดนล้วงบอลไปยังไงฮะจังหวะสองเป็นบอลของช้างหินครับขึ้นมาทางซ้ายโดนลุมอยู่สอง แล้วเสียบอลด้วยพีรพัฒน์ครับกล้องหาบอลมา ไปเอามาหนึ่งสองโดนลุมเสียบอลครับอ่าช้างหินบอลที่สวนบอลสวนของช้างหินครับ ติดบล็อกของพี่นุ้ยครับแล้วโดนลงไปยังไงครับได้ฟาวล์พีรพัฒน์
เอ่อ
เกมสูสีครับช้างหินได้เปลี่ยนทีแล้วยิง
น่าจะใช่ครับพี่
ยิงตรงตัวผู้สามตัว
เมดเจอครึ่งแรกครับ
สั้นๆครับไม่มีวนบอลไกลเลยครับเล่นสั้นๆต่อบอลเท้าต่อเท้าสู่เท้าครับเน้นความเร็วครับช้างหิน
เมดเจอคิกดูดป่ะพี่ อ่า
ดูว่าเก็บบอลได้แล้ว
ศูนย์ศูนย์ครับ
เล่นทุ่มมาช้างหินทุ่มมาออกมาเก็บบอลได้ตรงเก็บบอลดีจริงครับแล้วฝากเข้าไปไหมดูตัวเดียวยิงโอ้โหไวลูกนี้แม่ ครับ เปลี่ยนตัวฮะ มาริโอมันทูขิครับน้ำเงินเปลี่ยนเจ้ากล้องออกมาครับมาแล้ว เปลี่ยนมิติเกมลุกมากครับ อ้าวแล้วแม่จ่ายพลาดพี่โอบอลสวนของช้างหินช้างหินบอลยาวแม่ เพชรยังดักไม่ได้ครับ โอ้ทำงานหนักเลยครับเซนเตอร์ของพีรพัฒน์ ครับเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนทุ่มฮะทางซ้ายทางหิน ทางใหม่ครับ ค่อยๆเล่นครับไม่เร่งไม่เร่งครับแม่ เน้นความแน่นอนเป็นหลักครับช้างหินจ่ายเข้ากลางมาโดนบีบครับ คืนไม่ได้แม่แล้วดูว่าแกะบอลมาออกมาทางขวา ทางซ้าย ตักข้ามแล้วนี้เพชรทำหกครับ แหมพี่นุ้ยมาขวางตรงนี้ไวหนึ่งทีเปลี่ยนออกมาแม่ไม่ตรงนี่ครับบอลลึกออกข้างครับ บอลทุ่มของช้างหินครับ ต้องคืนผู้รักษาประตูครับแปะคืนมาก่อน มีคนบัง ครับเซนเตอร์วนมาอยู่ครับ ออกมาทางซ้ายโอ้แกะบอลดีเงี้ยช้างหินดูว่าบีบไม่จนนะออกมาทางขวา ขวาช้างหินจ่ายเข้าไปเพชรอ่านดักแล้วอยู่เข้าซ้ายอ่ะแล้วปล่อยบอลล้น ยังได้อยู่ช้างหินทางซ้ายตั้งใหม่ตรงกลาง วนอยู่อ้าวแล้วแม่เพชรครับไม่เหลี่ยมนะ เหยียบขึ้นมาก่อนครับบอลยาวๆอ้าวโดนดึงฮะ ต้องตัดเกมฮะ ครับเซนเตอร์ครับ ฟรีคิกตั้งใหม่ครับทางซ้ายแจ็ค อ่าไม่มีเลยครับพัดแล้วจ่าย วิ่งสอนไปพี่นุ้ยเก็บบอลได้แล้วแม่จังหวะสุดท้ายครับเอาบอลล้มออกหลังดีครับ
แดงชาโยพี่โกสามชา
ดูว่าบอลสั้นจะบีบยังไงก็เล่นสั้นนะช้างหิน แต่โดนบีบตรงนี้แม่ก็ ล้มออกหลังนะครับ
พลอยเปิดเปลี่ยนเพลงกันหน่อยดิ
ครับช้างหินบอลยาวขึ้นมาครับ เลี้ยงบอลดีครับพี่เพชร ตั้งใหม่แฉมครับจ่ายเข้ากลางมาพี่นุ้ย เสียงซ้ายแล้วโดนตัดแล้วครับตรงกลางตัดแล้วยิงตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหจ่ายลูกนี้ครับ ขวางสนามมาแล้วโดนมีช้างหินอ่านอีกแล้วครับโอ้โหตรงกลางประตูเลยนะยิง ไม่ทันแล้วพี่โอบินลูกนี้มาแล้วออกทางมาหนึ่งศูนย์นะครับช่วงท้ายครึ่งแรกฮะ ยิงไกลตรงนี้แม่บอลฉลับครับเล่นในมุมว่าพีรพัฒน์ โอ้บอลเสียช่วงท้ายครึ่งแรกนะเอาละครับทางเลยต้องเปิดเกมลุกแล้วครับ อยู่นิ่งๆแบบเดิมไม่ได้แล้วครับ เตะมุมทางซ้ายครับพีรพัฒน์ เกียวเล่นสั้นๆครับเกียวกับโอครับ จ่ายเข้ามาตรงกลาง เก็บได้พี่กิต พีรพัฒน์ คืนมาใหม่ครับตั้งมาตรงกลางพี่นุ้ยเข้าขวาขวาแปะลูกนี้แม่ติดบล็อกครับ บอลกระชอกมาแล้วยังไงฮะบังออกไม่ทุ่มครับ
แดงชาโย
ตั้งใหม่ครับตรงนี้
โกสามชา
ออกทางขวา ปล่อย ออกทางขวา อ้าวแล้วเก็บบอลไม่ได้พี่พัฒน์จังหวะสองเก็บบอลไม่ได้เลยนะ เอาละครับโดนบีบแล้วครับพีรพัฒน์แล้วยังไงฮะแหมดูแล้วบอล จังหวะสองก็เป็นลูก ทุ่มของช้างหินนะ หาเส้นมา ตัดได้ครับพี่นุ้ยสู้ครับ ไม่ไหล ครับตั้งใหม่แล้วช้างหินออกมาทางขวา
แบงค์ชาโยพี่โกสามช่า
จ่ายเข้ากลางไม่ตัดครับบอลขอได้เรื่อยๆครับบอลยาวมาทางซ้ายหัวแม่นด้วยครับแม่เก็บไม่ได้ ตั้งใหม่ครับพีรพัฒน์ แก้เกมยังไงครับครึ่งหลังแม่ ของบอลไม่เสียเปรียบครับแต่จังหวะเข้าทำคืนออกไม่ได้ครับช้างหิน ตัวข้างหลังขอบอลทางซ้าย ช้างหินนะตัวเซ็ตเล่นยืดครับสบายๆเลยฮะ โยกอยู่ครับยังไงครับจ้องครับจ่ายเข้ากลางมามาเอาแล้วแกะออกมาช้างหินพาบอลมาตรงกลางออกมาทางซ้าย เปลี่ยนขวาแล้วแหม่ลึกครับบอลล้นไปออกหลังนะ
แบงค์ชาโยพี่โกสามช่า
เป็นสั้นครับทางขวา โยกตั้งใหม่ครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายครับแบงค์ เคาน์เตอร์ครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายครับ แบงค์เก็บได้ครับ ในขนาดเส้นมาพี่นุ้ยตกเข้ากลางนี่ กิจเก็บไม่ได้นะ มาหมดครึ่งแรกครับ